ตัวเครื่องหมาย ซี บนสร้อยเส้นนี้มันจางมากจริงๆหรือว่าสร้อยเส้นนี้จะเป็นของปลอมหรือเปล่านะ ฉันไม่ได้คิดเลยว่าตัวแทนจัดซื้อที่ฉันร่วมมือด้วยสามปีก็ขายสินค้าปลอมให้ฉันผลก็คือฉันล้มเหลวที่จะเอาชนะเย่จัว แถมยังรู้สึกเสียหน้าต่อหน้าเธออีกด้วย ไม่ได้การละฉันไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นเห็นได้ว่าฉันหน้าตาดูไม่ค่อยดี ฉันยี่เธอไปไหนมานะ ตอนนี้ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเย่จัวนั่นไปไหน ฉันอยากจะถือโอกาสนี้ขอให้เธอไปหาเซ่าฉิงนะแต่ว่าฉันหาเธอไม่เจอเลย พวกเขาทั้งสองคนเป็นแฟนกันนะคะถ้าว่าฉันไปจุนจ้าน จะต้องเรียกฉันว่าอะไรล่ะคะ นี่ฉันยี่เธอไม่รู้สึกเสียดายอย่างนั้นเหรอเซ่าฉิงน่ะควรจะเป็นของเธอเด้อ แต่ว่าคุณหนูเย่เองก็เป็นคนมาก่อนไม่ใช่เหรอคะ เธอต่างหากล่ะที่มาก่อนถ้าหากว่าเธอไม่ได้ยุ่งเรื่องงานมากจนเกินไปแล้วก็ตอนนี้เซ่าฉิงกับเธอก็คงมีลูกด้วยกันไปแล้วล่ะ หวีเหยียนต้องการพาฉันมาที่นี่เพื่อให้ฉันกับนายน้อยห้าได้มาพบกันแต่ความจริงแล้ว ฉันน่ะรักอาชีพของฉันมากกว่าการไปเป็นมือที่สามของคนอื่น ต่อให้คนคนนั้นจะเป็นนายน้อยห้าก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นเพียงอัญมณีบนมงกุฎของฉันก็เท่านั้นเป้าหมายของฉันก็คือการยืนอยู่บนเวที เปรียบเสมือนราชินีและเพลิดเพลินไปกับสปอตไลท์ บนเส้นพรมแดง โจโจบอกเอาไว้ว่าฉันจะสามารถหยิบเนื้อได้อีกในสิบวินาทีแปดวินาทีเจ็ดวินาที เออนายน้อยห้านี่ฉันเองนะฉันเป็นคุณปู่ที่สะสมหยกนี่มาสามสิบปีแล้วเออยังไงก็ระวังหน่อยนะเออยังไงก็รบกวนนาย อยู่ให้ห่างจากผมซะ สี่สามเออก็ก็ได้ เมื่อครู่นี้คือคุณลูกจากลู่หัวกรุ๊ปอย่างนั้นเหรอฉันได้ยินมาว่าลู่หัวกรุ๊ปมีปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่เลยนี่นะ ฉันรู้ว่าปัญหานั่นนะพวกเราคงช่วยไม่ได้หรอกมีเพียงแค่คนที่มีระดับแบบตระกูลเซินเท่านั้นที่สามารถช่วยได้ แถมตอนนี้นายน้อยเซินกำลังยุ่งอยู่กับการย่างเนื้อของแฟนสาว แล้วก็คงไม่มีใครไปยุ่งกับเขาได้หรอก พี่สาวหยูเหยียนลูซิลไปกินข้าวกันเถอะค่ะ ฉันจะได้ไปย่างอาหารทะเลให้นะคะ ทำได้ดีมากฉันยี่ ทันทีที่เย่จัวปรากฏตัวสปอตไลท์ทั้งหมดก็ถูกส่องไปที่เธอ เหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าเซินเช่าชิง ดังนั้นคนอื่นถึงได้สนใจเธอมากขนาดนี้นะ ฉันรู้สึกเสียใจจริงๆที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักเซินเช่าชิง แต่เขาก็เป็นเพียงมงกุฎที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์แห่งความสำเร็จที่ฉันพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มันมา ถ้าหากว่าเซินเช่าชิงเป็นของฉันเขาก็คงจะเป็นอัญมณีที่สุกใสที่สุด ในมงกุฎของฉันณโรงพยาบาล นี่ก็ใกล้จะตรุษจีนแล้วฉันอยากกลับบ้าน แม่ครับ เจ้าซูหนิงลูกสะใภ้คนโตหลิงชิงชวนลูกชายคนโตชิงชวนซูหนิง ในที่สุดพวกลูกก็กลับมาที่ประเทศแล้วอย่างนั้นสินะไม่เยี่ยมแม่ก็ต้องกตัญญูบ้างเข้าใจไหม แม่ครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นสิครับ ตอนนี้จินเฉินแล้วก็คนอื่นไม่มีใครมาพบฉันเลยสักคน นี่ซิงซวนช่วยบอกหมอบอกหมอให้พาแม่กลับบ้านได้แล้วแม่ไม่อยากอยู่ที่โรงพยาบาลอีกต่อไปแล้ว แม่คะแต่ว่าร่างกายของแม่สุขภาพไม่ค่อยดียังไงก็ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ร่างกายของแม่ดีขึ้นมากแล้วฟื้นตัวได้ดีมากแล้วล่ะ ร่างกายของคุณนายหลินมีพิษมากเกินไปเธอจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเข้มงวดนะครับ นอกจากนี้นายน้อยจินเฉินยังบอกผมว่าหากไม่ได้รับการอนุญาตจากเขาคงไม่สามารถปล่อยให้คุณนายหลินออกจากโรงพยาบาลได้หรอกนะครับ จินเฉินไม่ต้องการพบฉันเขาตั้งใจจะขังฉันไว้ที่นี่ฉันทำผิดพลาดแต่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อฉันได้ขนาดนี้เพราะว่าแม่ลูกคู่นั้น เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันต้องการกลับบ้านเดี๋ยวนี้ณบ้านตระกูลหลิน นายน้อยครับผู้นายกลับบ้านมาแล้วครับ อ้าวพี่พี่สะใภ้ จินเฉินวันนี้รถติดมากเลยขอโทษนะที่ทำให้นายรอตั้งนานนะ จินเฉินนายดูดีขึ้นเยอะเลยนะ พี่ครับพี่สะใภ้ครับนี่คืออาชูแล้วก็ลูกสาวของผมหลังจากผ่านไปสิบเก้าปีพวกเราก็ได้พบกันอีกครั้งครับ พี่คะพี่สะใภ้คะ คุณลุงคุณป้าคะ น้องสาวเย่ชูฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเธอมาหลายปีแล้วเธอคงต้องทรมานอย่างหนักมากเลยสินะ ตอนนี้เรื่องทุกอย่างก็จบลงแล้วนะคะ พวกคุณไปนั่งพักก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะไปทำอาหารให้ค่ะ ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะไม่ได้มีชีวิตชีวาแบบนี้มานานแล้วนะ คุณอยากจะพาแม่ของคุณกลับมาที่นี่จริงๆอย่างนั้นเหรอคะ รออีกสักไม่กี่วันแล้วก็ค่อยดูเถอะ นี่คุณลุงคะวันนี้คุณหมอกู้ไม่มาอย่างนั้นเหรอคะ ฉันอยากจะชวนหมอกู้ไปฉลองปีใหม่กับฉันเนอะแต่เธอยุ่งอยู่กับการค้นคว้าแทบไม่มีเวลากลับบ้านเลยด้วยซ้ำ นี่คุณลุงคะหรือว่าคุณลุงจะทำอะไรลับหลังคุณหมอกู้หรือเปล่าคะ นี่นี่นี่เธอพูดอะไรของเธอแต่ฉันไม่ได้คิดเลยนะหน้าบ้านตระกูลเซิน จู่ๆเป็นคนตัดสินะ สวยจังเลย รอบหน้าฉันต้องเอามันไปติดที่ประตูหน้าต่าง แม่คะคุณย่าคะน้องห้าฉันมาแล้ว อ้าวหยูเหยียนกลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ทำไมจะต้องหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนั้นล่ะลูก หรือว่าฉันจะทำของตกแต่งให้กับจูจูเหมือนกันดีนะ แม่คะหนูอยากจะพาฉันหยีกลับบ้านเพื่อฉลองปีใหม่ด้วยกันนะคะ